วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเอ่อคลองเต็มสองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง วัฒนธรรมงามยิ่ง ประเพณีลอยกระทง
สวัสดีครับเด็กๆสำหรับสัปดาห์ที่สามสัปดาห์นี้นะครับเราจะได้มาพบกับคุณครูเส็งอีกครั้งในหน่วย ลอยกระทงครับสำหรับหน่วยลอยกระทงนะครับสาระที่ควรจะได้เรียนรู้คือ หนึ่ง ประวัติและความเป็นมาของวันลอยกระทง สอง การบูรณาการในวิชาคอมพิวเตอร์ในหน่วยลอยกระทงนะครับประวัติและความเป็นมาของวันลอยกระทงนะครับ เป็นประเพณีที่เราสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับประเพณี ของวันลอยกระทงนะครับเรามาดูกันว่าประเพณีวันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไรที่เราสืบต่อกันมานะครับเราไปติดตามกันเลยครับ
อนกลับไปในอดีตสมัยสุโขทัยแห่งราชวงศ์พระร่วง นางนพมาศ มีรูปลักษณ์และคุณสมบัติที่งดงาม เพราะได้รับการอบรมมาจากบิดามารดา อีกทั้งยังมีความรู้ทางอักษร พระพุทธศาสนา การช่างของสตรี รวมไปถึงการขับร้องเสียงดนตรี ด้วยความเพียบพร้อมทุกด้าน ทำให้นางได้เข้ารับราชการในสมัยพระยาลิไทย หลังจากเข้ารับราชการ นางนพมาศก็ได้ขึ้นมาเป็นสนมเอก และเปลี่ยนชื่อเป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ชาวเมืองก็จัดให้มีประเพณีต่างๆ รวมถึงการทำพระราชพิธีจองเปรียง ลอยพระประทีปด้วย บรรดาพระสนมกำนัลต่างๆ ก็พากันประกวดประชัน จัดแต่งโคมลอยและโคมแขวน ตกแต่งกระทงให้เป็นรูปต่างๆ เพื่อให้พระร่วงเจ้าทรงทอดพระเนตร ฝ่ายท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศ ได้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกกระมุด บานกลีบรับแสงจันทร์ประมาณใหญ่เท่ากับกระแทะ ประดับด้วยดอกไม้ สอดสลับสีเป็นลวดลายน่าชมยิ่งนัก แล้วนำเอาผลพฤกษชาติมาประดิษฐ์เป็นรูปนกยูงและนกต่างๆ ให้จับและจิกเกสรบุปผาชาติงดงามยิ่ง การดังกล่าวทำให้พระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนัก ทำให้การทำกระทงและประเพณีนี้ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับหน่วยลอยกระทงนะครับ เราจะได้บูรณาการในวิชาคอมพิวเตอร์ดังนี้นะครับสำหรับโปรแกรมที่คุณครูได้นำเสนอสำหรับ นักเรียนนะครับในวันนี้ก็คือ Word Wall นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรแกรม Word Wall นะครับเป็น เกมง่ายๆนะครับ ฝึกทักษะการใช้เมาส์ การลากเมาส์นะครับ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ทักษะของการลากเมาส์นะครับ เด็กๆจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในหน่วยของ วันลอยกระทงนะครับ ทักษะง่ายๆนะครับ ในส่วนของการเรียงลำดับนะครับ จากเล็กไปหาใหญ่นะครับ ของอนุบาลสองนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยครับก่อนอื่นนะครับ ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง ช่วยพิมพ์ชื่อให้กับน้องๆด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Start นะครับ เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมานะครับ ในหน่วยนี้นะครับ กดปุ่ม Start นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้ เด็กๆนะครับ เรียงรูปภาพนะครับ ตามที่คุณครูได้กำหนดไว้นะครับ อย่างเช่น ต้นกล้วยนะครับ ใบตองนะครับ ดอกไม้นะครับ ธูปเทียน โดยเรียงจากเล็กไปหาใหญ่นะครับ ได้ดังนี้นะครับ อย่างเช่น ต้นกล้วยนะครับ คุณครูก็ลากต้นกล้วยมาใส่นะครับอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคุณครูก็เลือกต้นกล้วยขนาดกลางนะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วยต้นกล้วยขนาดใหญ่ อ่าอย่างนี้นะครับ เด็กๆทำให้ครบนะครับ ทั้งต้นกล้วย ใบตอง ดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ เด็กๆลากจากภาพนะครับที่คุณครูกำหนดให้มาที่บริเวณช่องที่คุณครูเส็งกำหนดให้ด้วยนะครับ อย่าลืมทำให้เสร็จเรียบร้อย กดปุ่ม Submit นะครับ เพื่อตรวจคำตอบนะครับ เมื่อตรวจคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับในหน่วยลอยกระทงคุณครูเส็งก็มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ชมงานประกวดสาวสวยพริ้งพราวผิวขาวดังหงส์ไทยลาวจีนแขกมากมายกองเชียร์หญิงชายดังกง รอรุ่นนางงามกระทง แต่งชุดไทยสวยงามตา